ทำนายฝันพร้อมเลขเสี่ยงโชค ฝันว่าขึ้นบันได ผู้ใดฝันว่าเดินขึ้นบันได หรือไต่ขึ้นที่สูง ทำนายว่าการงานที่กำลังทำอยู่จะก้าวหน้าไปในทางที่ดี แต่จะมีศัตรูคิดร้ายหรือคอยขัดขวาง ทำให้เป็นอุปสรรคไปได้ในชั่วระยะหนึ่งค่ะ เลขเสี่ยงโชค 99 19 90 919 944 904 เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ